มาพบกับผมนายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีสาระและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ การลดเชื้อเห็ดมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เราจะมาลดเชื้อเห็ดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมปลูกป่าเพื่อที่อยากจะ มีเห็ดโคนนะครับ เห็ดตามธรรมชาติเกิดขึ้นในสวนป่าของท่านนั่นเอง เรามีกระบวนการตั้งแต่ เริ่มต้นเลยครับท่านผู้ชม เราจะไปเจาะลึกนะครับว่านายรักต้นไม้ ลดเชื้อเห็ดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แล้วต้องลดตอนไหนบ้างครับท่านผู้ชม แล้วเป็นเชื้อเห็ดแบบไหนบ้างนะครับ ที่เราจะเอามาฝากในวันนี้เนาะนะครับ เรามี2เชื้อเห็ด ที่จะมาฝากท่านผู้ชมง่ายๆครับท่านผู้ชมสามารถทำเองได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ แล้วก็ ทุกคนสามารถทำได้ ทุกคนสามารถปลูกป่าเพื่อที่จะ รับประทานเห็ดด้วยตัวของท่านเองได้ครับท่านผู้ชม ติดตามชมกันเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมนี้เป็นเชื้อเห็ดสดนะครับ นี้เป็น section ที่1นะครับที่เราเอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้เนาะ นี่เป็นเชื้อเห็ดสดที่ เมื่อคลิปที่แล้วครับท่านผู้ชมเมื่อวันก่อนเนาะนายรักต้นไม้ได้ไลฟ์สด แล้วก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า ครอบครัวของนายรักต้นไม้ไปเก็บเห็ดมาครับท่านผู้ชมก็จะมีเห็ดสดมา ครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในขวดแบบนี้ครับท่านผู้ชมเราปั่นเชื้อเห็ดเรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็จะ ทำการเจาะ ฝารูแบบนี้ครับเพื่อที่จะไปทำยังไงครับ เรามี แอดมินอยู่2ท่านนะครับ ซึ่งเป็น ตัวตายตัวแทนของนายรักต้นไม้แหละครับ มีน้องแจนนะครับ น้องแจนเป็น หนึ่งใน นายรักต้นไม้แฟมิลี่นะครับ ที่จะมาสาธิตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้เนาะนะครับ เราจะทำยังไงบ้างลูก
ตอนแรกก็เอาไม้นะคะ ข้าง เจาะข้างรูตรงนี้เป็นรู เพื่อที่จะให้เชื้อเห็ดนะคะมัน ลงไปอยู่ในรากของต้นกล้าของเรานะคะ เจาะสองข้าง แบบนี้
เอาแจนเปิดหมวกนิดนึงลูก ให้ นี่จะเป็นตัวทายตัวแทนของนายรักต้นไม้นะครับ เป็น user อีก user หนึ่งนะครับ ที่จะมาพบกับท่านผู้ชมใน EP หน้าๆนะครับ ก็ ฝาก ติดตามน้องด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องปานอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นตากล้องให้เราอยู่ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ก็ จะเป็นอีกหนึ่ง ทีมงานนะครับ ของนายรักต้นไม้ครับ ท่านผู้ชมที่จะ มา สื่อสารกับท่านผู้ชม แล้วก็มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อันนี้เป็น
เป็นต้นกล้ายางนา
เจาะลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับน้องแจน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้ายางนานะคะ
อันนี้เป็นต้น
ก่อน ในนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อเห็ดนะคะ ผสมน้ำแล้วเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้จะเป็นเชื้อเห็ดสด จะเข้มข้นมาก ก็เจาะรูไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เชื้อเห็ดมันลงไปอยู่ในรากของต้นกล้ายางนานะคะ หลังจากนั้นไอเชื้อราไมโครไลซาตัวนี้นะคะ มันก็จะไปเป็นอาหารให้กับต้นกล้านะคะ แล้วต้นกล้าก็จะสะสม เชื้อเห็ดไมโครไลซาตัวนี้ไปเป็นอาหารแล้วก็เจริญเป็นดอกเห็ดในอนาคตค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับว่า เด็กรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่นี่แหละครับคืออนาคตของเราครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้ก็ได้ บ่มนะครับ เด็กพวกนี้จะเก่งกว่านายรักต้นไม้อีกครับท่านผู้ชมในอนาคตข้างหน้าก็ฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับ อันนี้เป็น ทีมงานคุณภาพที่จะสร้างสรรค์ป่าให้กับ ชุมชนของเรานะครับให้กับประเทศชาติของเรา แล้วก็ ต้นยางนา เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ทำให้เกิดเห็ดในสวนป่าของนายรักต้นไม้ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นกระบวนการการผลิตเนาะ นี่ก็เป็นต้นพันธุ์และก็ต้นกล้าที่จะนำแจกจ่ายให้กับ FC ของเรานะครับผู้ที่สนใจ ที่จะปลูกป่า นี่คือกระบวนการครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แล้วเรามีอะไรอีกนะลูก
มี
ที่อยู่ด้านหลัง แห่งนี้
เป็น อันนี้เป็นหัวเชื้อเห็ด
อ้าวน้องแจลองแนะนำดูซิว่าเรามีหัวเชื้อเห็ดของมิสเตอร์ทรีครับหรือว่าบายนายรักต้นไม้ครับท่านผู้ชมมีหัวเห็ดแบบไหนบ้างเอ่ย
อันนี้จะเป็น เชื้อเห็ดรวมนะคะ เชื้อเห็ดละโงก เชื้อเห็ดเผาะนะคะ เชื้อเห็ดรวมนี่คือเรารวมทุกอย่างในนี้เลย ซึ่ง1แกลลอนนะคะ จะเป็น1ลิตร ซึ่ง1ลิตรสามารถผสมน้ำได้อีก20ลิตรนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปลดก็คือเอาหัวเชื้อ1ลิตรนี่แหละ ไปผสมน้ำ20ลิตร แล้วก็ไปลดต้นกล้าของเราได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ต้นกล้าแบบนี้แล้วก็ต้นไม้
ต้นใหญ่ก็ได้
ต้นใหญ่ก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ แต่ต้องใช้ปริมาณที่ เยอะขึ้นนะคะ
เยอะขึ้น
เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว
โอเค เรามีเห็ดรวม เรามีเห็ดละโงก
แล้วก็เห็ดเผาะ
เห็ดเผาะด้วยครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น สองเชื้อเห็ดนี้แตกต่างกันยังไงลูก ระหว่างเห็ดสดกับเห็ดที่เราบ่มเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เห็ดสดของเรานะคะ มันแตกต่างตรงที่มันใช้ปริมาณเห็ดที่เยอะกว่า ก็คือสมมุติอันนี้2กิโลใช่ไหมคะ เราผสมน้ำได้แค่ประมาณแค่10ลิตร นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไปผสมน้ำได้อีก20ลิตร ซึ่งใช้เห็ด2กิโลเนี้ยสามารถได้ปริมาณหัวเชื้อเห็ดที่เยอะมากกว่า ก็คือได้หัวเชื้อเห็ดอีกประมาณ10-20ลิตรเลยก็ได้ค่ะ
โอเค นี่เป็นสิ่งดีมากๆครับท่านผู้ชมซึ่ง เราสามารถ ลดได้ ทุกเวลานะครับ เพราะว่าเป็นเชื้อเห็ดที่ทำการ บ่มให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ แล้วก็หา ซื้อแล้วก็ เอาไป ใช้งานได้อย่างง่ายดายด้วยครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเห็ดสดอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็ดสดก็หายากครับท่านผู้ชม หรือบางท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปหามาเนาะนะครับ เรามี ให้กับท่านผู้ชมได้เอาไปรดสวนป่าของท่านผู้ชม อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของ Mr. Tree นะครับ หรือว่านายรักต้นไม้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหาเอาไป ใช้กับสวนป่าของท่านได้เป็นอย่างดี นี่ก็เป็นต้นอะไรน้องแจน
อันนี้ต้นพวงหรือว่าต้นกรุงค่ะ
นี่เป็นต้นพลวงครับท่านผู้ชมที่คลิปก่อนโน้นครับที่นายรักต้นไม้กับนายรักต้นไม้แฟมิลี่นะครับ ได้ทำการ ไปเก็บ เมล็ดพันธุ์มาจากป่าเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นต้นกล้าแล้วครับ เป็นต้นไม้ที่เพาะยากมากๆครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ๆเลยนะครับสำหรับต้นพลวง ต้นพลวงเป็นอีกต้นหนึ่งที่ เราเอาใบของเขาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชม สมัยก่อนนี้เอาไปทำเป็น ฝาบ้านนะครับ ไปเป็นฝาผนัง บ้านได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปทำเป็นหลังคา เอาไปทำเป็น บรรจุภัณฑ์หีบห่อนะครับ ในการที่จะใส่ อาหารครับ เช่นไก่ย่างครับ ไก่ย่างสมัยก่อนไม่มีใบตองครับท่านผู้ชมไม่มีกระดาษ เราจะใช้ใบพลวงนี่แหละครับ เป็นตัวห่อนะครับ ไก่ย่าง นายรักต้นไม้ยังเกิดทันครับตอนนั้นเนาะครับ อันนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมไปด้วยครับว่า ต้นพลวงเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่อยู่ในตระกูล เต็งรังยางนาครับท่านผู้ชมสามารถเกิดเห็ดได้เป็นอย่างดี ก็จะลดแบบนี้ครับท่านผู้ชมลดไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่า ในการที่จะ ท่านผู้ชม จากปลูกป่าโดยที่ ใช้ต้นกล้าที่มีเชื้อเห็ดแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าปลูกแล้วจะไม่เกิดเห็ดนะครับ มา คอนแทคหาเราได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ เราจะฝาก LINE ID แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้กับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มี นี่เลยครับท่านผู้ชมที่ให้ท่านผู้ชมติดไม้ติดมือไปด้วยครับ เชื้อเห็ด แบบสำเร็จรูปแบบนี้สะดวกมากๆ แล้วก็ สนับสนุนรายการโดยนะครับ ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบครับท่านผู้ชมที่อยู่ข้างบนนี้ ลดเบาหวานความดัน และไขมันในเลือด แล้วก็ลดน้ำหนักได้ดี มากๆ แล้วก็ทำให้ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มือชาเท้าชาครับท่านผู้ชมหาย แน่นอนครับท่านผู้ชม ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ